อ่าจดเฉลยได้เลยครับ อันนี้ อ่าชัดเจน อย่างไรครับ ข้อที่สองบอกว่า เมื่อเราผ่านข้อที่หนึ่งมาแล้วนะครับ เราก็มาสู่ข้อที่สองครับ คือ รู้ว่าโซนไหนแข็งแรง รู้ว่าโซนไหนแข็งแรงก็ต่อเมื่อนะครับ โซนนั้นเนี่ยนะครับ เป็นแนวรับ ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นนะฮะ เข้าสู่ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ สองจุดหนึ่ง เชื่อมโยงกันนะครับ เป็นแนวรับ แล้วมี price action เกิดขึ้น อ่า price action เกิดขึ้นคือ price action กลับตัว เช่น ถ้าทุกคนเห็นโซนนี้นะครับ อันนี้เราเปิด time frame เอ็ม ห้า เลยนะฮะ ถ้าทุกคนเห็นแท่งเทียนนะครับ มันย่อลงมาบริเวณ W zone W zone ตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องมือที่กลุ่มเราผลิตขึ้นมา เป็นโซนแนวรับแนวต้านสำคัญ หรือ Hot Flip เอส อาร์ ที่สลับจากรับเป็นต้านต้านเป็นรับ มันแข็งแรงมากครับ อ่า จุดนี้จะแข็งแรง เวลาย่อลงมาบริเวณแนวรับแล้วเกิด price action คือพฤติกรรมแท่งเทียนที่มันเกิดขึ้น ในรูปแบบของแท่งเทียน ตรงนี้จะเป็นรูปแบบของ engulfing นะครับ ถ้าซูมเข้าไปเนี่ยใน เอ็ม ห้า ก็จะเจอว่ามันเป็นแท่งเทียน engulfing ในกรณีที่เป็นแท่งเทียน engulfing ขึ้นมาบริเวณแนวรับนั้น ถือว่าโซนนั้นมีโอกาสจะแข็งแรงนะครับ ให้เราสามารถเข้าจนจุดนั้นได้นะครับ นี่แค่นี้เลย คุณสามารถกดเข้า buy ได้โดยตั้ง อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสี่ ก็ได้ แล้วแต่ อย่างกรณีเนี้ย หนึ่งต่อสี่ เนี่ย ปึ๊บ หนึ่ง สามารถเก็บได้ถึง หนึ่งต่อสี่ เลย เอส แอล ห้าร้อย ที พี สองพัน นี่คือ หนึ่งต่อสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์การเทรดจึงจึงค่อนข้างจะง่ายนะครับ อันนี้กรณีเทรดกราฟเปล่านะฮะ เทรดกราฟเปล่าแบบไม่มี indicator ใดเลยใดๆเลยก็ได้เช่นเดียวกัน โดยดู price action เป็น ดูแท่งเทียน พฤติกรรมแท่งเทียนเป็น ก็สามารถที่จะ buy ตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะมีจุดเข้าที่แม่นยำ ทีนี้เนี่ยคำถามคือส่วนใครยังไม่มั่นใจในในในการเทรดของตัวเอง ก็ควรจะมีเครื่องมือไว้ confirm เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือที่มีไว้ confirm เนี่ยคือตัวไหน คือตัว TTS ถ้าเป็นเทรนเนี่ย TTS จะสวยมาก แล้วตัวตัวที่จะมาช่วยอีกตัวหนึ่งคือ GSS เนี่ย ตัวนี้จะเป็นสัญญาณ buy แบบแม่นๆ ตัว GSS เนี่ยจะแม่นกว่านะฮะ แต่กว่าจะเจอเจอสักสักสัญญาณหนึ่งเนี่ย ใช้เวลานาน ใช้เวลานาน ถ้าเกิดมีสัญญาณ GSS ขึ้นมาก็บอกเลยว่า win rate ก็นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กรณีเป็นเทรนขาขึ้นรุนแรงนะครับ ทีนี้ส่วนตัว ที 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 เอส เนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นบ่อยใน เอ็ม ห้า win rate มันจะต่ำลงมานิดนึง ก็อาจจะประมาณต่ำกว่า เจ็ดสิบ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโดยประมาณ win rate ต่ำลงมาแต่จุดเข้าเนี่ยมีเกิดบ่อยขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ อาร์ อาร์ ที่สูงเนี่ยกำไรจะเยอะกว่า จี เอส เอส ด้วยนะครับ นี่คือวิธีการเทรด มันก็เลยเกิดสัญญาณ long เกิดตรงนี้ขึ้นมา สัญญาณ long ตรงนี้เกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากเกิดการเกิด divergence เคลื่อนที่นะฮะ เคลื่อนที่ของพวก อาร์ เอส ไอ พวก Sto พวกนี้ คำนวณมาแล้วว่ามีโอกาสกลับตัวสูง มี volume ตีกลับขึ้นมาเนี่ย จะเกิดสัญญาณ long เกิดขึ้นในสัญญาณของ ที ที เอส ที ที เอส ย่อมาจาก Trend Tunnel Strategy เกิดสัญญาณนี้ขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะเข้า buy ตรงนี้ได้ เอส แอล ห้าร้อย ที พี หนึ่ง ซี หนึ่งพัน ถึง สองพัน ได้ กรณีโดยเฉพาะทองคำในปัจจุบัน เป็นในรูปแบบของเทรนขาขึ้นที่รุนแรงนะครับ แล้วก็เกิดผันผวนทำให้เกิดกราฟที่มันแบบจำนวนจุดฉีกออกจากเดิมมาก หมายความว่าปกติแล้วเนี่ยเรา ที พี พันจุดเนี่ยมันมันเยอะมากนะ ทุกวันนี้พันจุดมันวิ่งแค่นิดเดียว วิ่งเหมือน ห้าร้อย จุดก่อนหน้านี้ ก่อนที่ทรัมป์จะเริ่มประกาศภาษีเนี่ยนะครับ การขึ้นภาษีเนี่ย มันก็กราฟวิ่งปกติ แต่ปัจจุบันเนี่ยวิ่งมากกว่าเดิมเนี่ยสองเท่าโดยประมาณ ดังนั้นก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะวิ่งโหดมาก ดังนั้นมันก็เลยจะพอจะ ที พี ระดับ สองพัน จุดได้นะครับ กรณีนี้ อ่ะ นี่คือวิธีการ ทีนี้เนี่ยนะครับ เครื่องมือตัวนี้เหมือนเพื่อที่ผมบอกว่าวันนี้ใครที่อยากติดตั้งเครื่องมือนี้ก็สามารถที่จะทักลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือสแกนนะครับ สแกน ไอ ดี ไลน์ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงหน้าจอของทุกท่านเนี่ย ทัก ไลน์ โอ เอ มาได้เลยครับทุกคน หรือ แอด ต้อง wealthiness ตรงนี้ก็ได้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีนะฮะ วันนี้รับ รับ สิบ คนนะฮะ ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีครับ กลุ่มที่ผมดูแลอยู่ตอนนี้แต่เป็นกลุ่มฟรีที่เอาไว้แจ้งว่าเราจะไลฟ์ตอนไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับ สามารถทักมาได้เลยใน แอด ต้อง wealthiness นะครับ